คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกรณีค่ะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายคือทีมล่าความจริงจากพิกัดข่าวนาว26ลงพื้นที่ไปเพราะว่าทางชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนว่าจะมีการ
ค่ะ
ปรับผังชุมชนใหม่เพื่อรองรับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษแต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมจะมีการปรับผังชุมชนแล้วถึงไม่มีการบอกกล่าวชาวบ้านเลยชาวบ้านเขาไม่รับรู้ก็เลยบอกว่ามันเดือดร้อนนะถ้าเกิดทำแบบนี้คุณธนิการ
ค่ะ ค่ะคือเขาก็งงนะคะอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็มีเจ้าหน้าที่นะคะจากทางกรมโยธาธิการผังเมืองลงไปสำรวจพื้นที่ซะเฉยๆเลยก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนกันหรือเปล่า
ก็มีรายงานเบื้องต้นค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าวได้รับแจ้งจากทางชาวบ้านในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในตำบลพื้นที่บ้านม่วงว่ามีบุคคลที่ให้ข่าวถูกผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเชิญไปพบที่ศาลากลางจังหวัดแล้วด้วยเป็นข้อความที่ชาวบ้านตำบลบ้านม่วงค่ะเขาแจ้งกันผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE รายงานสถานการณ์ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้บอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายคุณสุชาตินพวรรณค่ะก็เชิญตัวแทนจากชาวบ้านที่เคยร้องเรียนกับพิกัดข่าวนาว26นะคะไปพูดคุยพร้อมกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านมีเจ้าหน้าที่ทหารไปเชิญตัวถึงที่บ้านทางทีมข่าวพยายามติดต่อสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านในตำบลทางชาวบ้านเขายืนยันค่ะว่ามีทหารเข้าไปเชิญตัวแกนนำชุมชนจริงๆแล้วก็แจ้งกับชาวบ้านว่าที่เชิญตัวไปพูดคุยครั้งนี้เพราะเป็นการทำตามหน้าที่ทหารก็เข้าใจดีว่าชาวบ้านเนี่ยคืออาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของการปรับผังชุมชนแล้วก็ยังมีความเดือดร้อนนะคะหลังจากนี้ไปก็จะขอพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อนนี่เป็นข้อความนะคะที่มีการส่งกันในแอปพลิเคชัน
ค่ะ
LINE เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคำยืนยันจากชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้กระบวนการหลังจากนี้ทหารบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปดูแลในตำบลบ้านม่วงแล้วก็ไปอธิบายกับผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
ค่ะเพราะว่าจะปรับนี่ก็เป็นพื้นที่ใหญ่เหมือนกันนะคะตามโครงการ539 กว่าตารางกิโลเมตรด้วยกันนะคะก็จะมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอีกด้านหนึ่งค่ะทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วงคุณศรีศักดิ์เบ้าแก้วก็โพสต์ข้อความนะคะลง Facebook อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะบอกว่าด้วยโครงการของผังเมืองโยธาแจ้งข่าวมานะคะว่าโครงการพัฒนาบ้านม่วงหมู่2ถูกย้ายไปบ้านอื่นแล้วขอแสดงความดีใจกับหมู่บ้านอื่นด้วยคนที่มาเห็นด้วยก็คงรู้สึกสบายใจแล้วคุณคือผู้ชนะแต่ว่าลูกหลานจะจำคุณจนวันที่คุณเสียชีวิตไปนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็
ฟังความเห็นของชาวบ้านไปนะคุณธนิการก็ต้องยอมรับแหละว่าคือเขายังไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดอะไรก็อาจจะต้องการความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทางอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองคุณมณฑลสุดประเสริฐค่ะก็อธิบายถึงเรื่องราวนี้นะคะบอกว่าหน่วยงานต้นเรื่องที่เข้าไปวางแผนพัฒนาพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมพิกัดข่าวนาว26 ว่าการออกแบบวางพื้นที่เฉพาะในตำบลบ้านม่วงยังไม่ได้เป็นการปรับผังตามที่บังคับใช้ตามกฎหมายถ้าหากจะต้องมีการไปปรับผังจริงๆอาจจะต้องมีการออกกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติออกมาแล้วผังที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่นี้เป็นเพียงแค่ผังเสนอแนะและเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบที่เตรียมเอาไว้เท่านั้นนะคะยังไม่ได้นำไปใช้จริงอาจจะเป็นการรองรับพื้นที่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดหนองคายที่รัฐบาลเขาวางแผนเอาไว้อยู่เดิมอยู่แล้วก็คือจะใช้พื้นที่ของอำเภอเมืองกับอำเภอสะไครค่ะลองฟังเสียงคำอธิบายของอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ
ผังพื้นที่เฉพาะเนี่ย ไม่ได้ใช้ เป็นผังบังคับตามกฎหมายโดยตรงนะฮะแต่ว่าถ้าจะมีการบังคับใช้เนี่ยก็ต้องอาศัยกฎหมายอื่น เพราะว่าการจะออกเป็น ผังเฉพาะที่มีผลตามกฎหมายเนี่ย จะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยทำได้เลย ต้องเรียนว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบ้านม่วง หรืออำเภอสังคมไม่ต้องตกใจครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น แล้วก็ถ้าทำอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องไปติดประกาศให้คนในพื้นที่รับทราบนะครับ แต่ว่ากระบวนการตรงนี้มันอาจยังเป็นกระบวนการที่มันอยู่ในขั้นตอนวางผังศึกษาอยู่เนี่ย มันยังไม่เสร็จแล้วเราจะไปติดประกาศยังไงนะฮะมันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปติดประกาศแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปเอง
ค่ะแน่นอนโครงการใหญ่นะคะมี2ส่วนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยท่านอธิบดีก็บอกนะคะบอกว่าชาวบ้านกลุ่มไหนถ้าไม่เห็นด้วยเวลาที่มีการจัดประชุมกันเนี่ยแสดงความคิดเห็นก็สามารถเข้าไปร่วมพูดคุยกันได้เจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็ยินดีจะรับฟังอยู่แล้วนะคะถือเป็นหนึ่งโครงการใหญ่นะคะในการพัฒนาพื้นที่ที่หนองคายนะคะก็เตรียมที่จะกลายเป็นทำเลทองจะเป็นโกดังมีศูนย์กลางเป็นการขนส่งแล้วก็จะมีโกดังสินค้าต่างๆมากมายทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ